จะไปไหนแล้วพีออ่ช่วงนี้พี่เห็นเรากินเจนเนี่ยพี่เลยว่มมาจอบไปซื้อผักมาทำอะไรให้เรากินนะจะได้เซอร์ไพรส์ทั้งหมดยล้น้น่ารักที่สุดเลยพี่เนี่ยแต่ว่าไม่ต้องละจ้ะหนูซื้อตังเน้อเทียบเลยนี่เดี๋ยวหนูเอาให้ดูนะนี่จ้าพี่มีทั้ง าราเปาไส้สารพัดเจเมนูข้าวเมนูเส้นเรียกว่าตุนไว้กินได้จนจบเทศาการเลยแล้วก็เขามีขายตลอดทั้งปีด้วยโอ้โอหเยอะจริงๆเลยเชียวเอ,อ๊ะเดี๋ยวพี่ออกไปซื้อน้องน้อเหลองอ่ะไม่ต้องจ้ะอันนี้หนูก็เตรียไมไว้หมดแล้วอุ๊ยมือถือครับ ไอ้หลองม้ยังอะมองจะใ้เนี่ยเรื่องอะไระเนี่ยอ๋อป้าร้านขายผักที่นัดไว้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมออกไปครับร้านขายผักเหรอเอามานี่เลยคือร้านขายผักป้าอะไรเนี่ยฮะร้านเล่าไว้แล้วนัดจะทีร้านเหล้ารีบมาเลยนะเพื่อนมาจะเข้าแล้วเนี่ยไหนบอกจะไปซื้อผัก หลากหลายสำหรับสายเจกจาก CP Ram